สวัสดีค่ะ พบกับอ้อมอริสาเช่นเดิมนะคะ ตอนนี้อ้อมอยู่กับ 4 ประตู ไฮแลนเดอร์ 1.9 Z เกียร์ธรรมดาตัวนี้ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ
ตัวนะคะ
มาพร้อมไฟตัดหมอกแล้วก็ ไฟ daylight นะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ส่วนด้านข้าง ตัวนี้ล้อแม็ก 18 นะคะ กระจกมองข้างปรับแล้วก็พับด้วยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้กุญแจจะเป็นรีโมทพร้อมสัญญาณกันขโมยนะคะ ภายในตัวรถก็จะเป็นเบาะหนังให้มีจอ 7 นิ้วนะคะ มาพร้อมมีเดียและระบบตัวล็อกความเร็วนะคะ ตัวนี้มีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ถ้าลูกค้าสนใจโปรนะคะ 39,900 บาทนะคะ หรือลูกค้าจะเลือกผ่อนนานได้ 96 งวด หรือขับฟรี 90 วันก็ได้ ถ้าลูกค้าจัดไฟแนนซ์ของตรีเพชรอีซูซุลิสซิ่งการรับประกันตัวรถจาก 3 ปีหรือ 100,000 กิโล เพิ่มเป็น 5 ปีหรือ 160,000 กิโลนะคะ ถ้าลูกค้าเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนรับไปเลย 30,000 บาท และถ้ามีรถอีซูซุอยู่รับเพิ่มอีก 5,000 บาทนะคะ สำหรับโปรตัวนี้นะคะ ในรุ่น 4 ประตู 1.9 Z เกียร์ธรรมดานะคะ สนใจโปรตัวไหนสอบถามทักมาได้ตามเบอร์ที่อ้อมขึ้นไว้ให้นะคะ เดี๋ยวรอบหน้าอ้อมจะมีสัมภาษณ์อะไรหรือ ทำโปรตัวไหนอีก ไว้คอยติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ